อ่าโอเคนะครับผมกลับกันมาอีกแล้ววันนี้มากันช้านิดนึงไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ สองสาม วันได้นะครับผมมัวแต่ยุ่งเรื่องออฟฟิศที่เพิ่งเปิดทำการนะครับผมohanaเพิ่งเปิดทำก็เลยยุ่งๆนิดหน่อยช่วงนี้นะครับคนคอมเมนต์มาหาเยอะมากๆตั้งแต่ในohanaแล้วบอกว่าอยากให้รีวิวรอยสักหน่อยว่ารอยสักแต่ละรอยนี่มันมาจากไหนกันบ้างเอาน้องเฟิร์นมาด้วยนะครับผมน้องเฟิร์นก็สักเหมือนกันเดี๋ยวจะมาดูกันเลย่ว่าวันนี้รอยแรกรอยสุดท้ายที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาดูกันเลยนะครับเริ่มจากใครก่อนยิงจบ
ใช่ แย่ ใช
ยิงจบชนะไม่รู้ชนะพี่ก่อนก็ได้เอามา
เป่าทำไม
อ่ะรอยสักรอยแรกนะมันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นแม่งอยากกระทำกันอยู่แล้วพี่สักรอยแรกตอนประมาณปวชปีหนึ่งปวชปีหนึ่งก็ประมาณมสี่ก็แอบแม่สัก
อือฮะ โอ้โห
ทีแรกอะไม่ได้คิดว่าจะสักเลยเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ายังเด็กอยู่ด้วยวันนั้นมีห้องเดียวกันแหละแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ชื่อพี่นุก
อ่ะ
ไปกับกูหน่อยจะไปสักเพิ่มเพราะว่าเขาจะไปแก้รอยสักอะไรเงี้ยเออไปเดี๋ยวไปก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมานอกโรงเรียนไว้ก็เลยนั่งดูเขาสักไปไปมามันก็มีสมุดหนังสือสักก็เปิดเปิดดู
อ่ะฮะ อ่ามีลายให้ดู
เฮ้ย เออชอบว่ะถามพี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ สามพัน น้องก็เอ้ยเอาว่าเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปแอบแอบแม่แล้วกันก็เลยสักเลยครับผมเป็นลายที่หน้าอก นี่เป็นลายนี้
เฮ้ยโชว์ได้ไหมเนี่ยปิด
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นหัวกะโหลกหรือว่า
เอ้ย มันเหมือนแบบหนุมานก็ไม่ใช่อ่ะ
เออใช่มันเป็นลายที่พี่ช่างสักเป็นคนออกแบบเองเพราะฉะนั้นมันสไตล์ญี่ปุ่นกำลังมาด้วยพวกคาบุกิพวก
ไอติม
อ่า เพราะเมื่อก่อนลายญี่ปุ่นมันกำลังมาด้วยแบบว่าพวกเป็นใบพัดเป็นคาบุกิเป็นอะไรเงี้ยพี่จัดมาเนี่ยอันหนึ่งแล้วใช่ไหมลายเนี้ยปิดมาประมาณเกือบปีอ่ะเออ
ให้เห็นอยู่ เห็นเลยไม่มีใครรู้เลย
ใช่จะอาบน้ำก็เอาผ้าขนหนูมามาพาดหัวไหล่แล้วก็เดินเข้าน้ำปกติเลยปิดมาต้องนานอ่ะไปเล่นทะเลอย่างเงี้ยปกติจะเป็นคนถอดเสื้อใช่ไหมก็ไม่ยอมถอดแม่ก็ไม่สงสัยไม่มีใครสงสัยทั้งบ้านไม่มีใครรู้เลย จนวันหนึ่งทุกวันสงกรานต์พี่จะต้องไปราชบุรีไปไหว้ศาลตายายแล้วก็ไปไหว้พ่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกระดูกพ่ออยู่ที่ราชบุรีทีนี้ก็กลับบ้านมาแค่ก็นอนรถฝันเว้ยพ่อมาบอกว่าอามบอกแม่เขาไปเหอะแม่เขาไม่ว่าอะไรหรอก
อืมอืม
พี่ก็สะดุ้งตื่นมานอนอยู่หลังรถตื่นมาแล้วแม่ขับอยู่บอกแม่แม่บอกอะไรไปสักมาเปิดให้แม่ดูปึ้งแม่บอกเฮ้ยไปทำอะไรมาเนี่ยดื้อจังจบ
อ่ะฮะ
เฮียจบเลย
ใครเกิดจากพ่อมาเข้าฝันอ่ะ
เออ เออปิดมาเป็นปีอะคือแบบจบเลยอะแบบแค่บอกเออจริงๆก็บอกก็จบแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเจาะหูมาแม่ก็ซื้อตุ้มหูมาให้พี่ใส่ด้วยบอกอันนี้สวยดีเออแม่พี่น่ารักดี
อ่า
เออเอออันนี้คือลายแรกครับผมพอรู้เรื่องว่าไม่อนุญาตก็เลยโหทีนี้เลยเถิดเอาสำหรับการของคุณลายแรก
ยาว ของหนูลายแรกจะเป็นตรงหลังคอตรงนี้ค่ะนี่
เป็นโอมพระพิฆเนศ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนแบบว่าเฟิร์นอะแบบเป็นสายเต้นใช่ไหมเฟิร์นเป็นแบบผู้เชียร์ลีดเดอร์ของวิทยาลัยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่านับถือค่ะนับถือแบบพระพิฆเนศอะไรเงี้ยก็เลยสักไว้ตรงนี้เป็นอันแรก
อ๋อเกี่ยวกับศิลปะด้วย
ใช่ค่ะพวกนักเต้นแบบเขาจะรู้กัน
นะ เออแล้วสักที่ไหน
อันนี้สักที่ซีคอนค่ะศรีนครินทร์อายุสิบเก้า
อายุ แล้วแม่ไม่ว่า
ไม่มีใครเห็นเพราะมันอยู่ตรงหลังคอแต่ว่าบางบางทีก็แบบมีเห็นบ้างก็แม่ไม่ค่อยว่าอะไรหรอก
แล้วสักอย่างนี้คือสักอะไรสักแบบว่า
ไม่ค่ะสักเครื่อง
เขียนเครื่องมันก็มีมนต์เขาสักเสร็จก็ต้องเป่าเป่ามนต์ไหม
ไม่ไม่เฟิร์นไม่ได้เป่ามนต์ชอบแล้วแบบเอามาใส่เฉย
เออแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของอันนี้ไม่ใช่การสักครั้งแรกของพี่นะพี่สักครั้งแรกกับตอนมสามไปสักน้ำมันกับเพื่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันตลกมากอันนี้
ๆอือหือ อือหือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนเพื่อนก็ไปสักน้ำมันมาตอนมันมาโรงเรียนนะมันเอาโชว์ให้ดูสักน้ำมันมันก็เป็นแค่รอยอ่ะเหมือนรอยเอาเข็มขีดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยมันก็สวยดีนี่หว่าเดี๋ยวไปสักมั่งแล้วสักน้ำมันแม่งราคาแบบว่าห้าร้อยบาทอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า
ห้าร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยอาจารย์เลยพี่เข้ากุฏิไปเลยเป็นกุฏิคนนั่งกันเต็มหมดเลยพอถึงคิวพี่พี่ก็เลือกแล้วพี่อยากได้นี่นี่มันเป็นรูปหนุมานอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าปากเงี้ยกินพระจันทร์อยู่
ไม่ใช่หนุมานละพระราหูไม่ใช่หนุมานเขาเป็นยักษ์
เหรอแต่ไม่เกิน
ใช่เป็นยักษ์องค์ดำๆที่แบบอมใช่
เออไม่รู้เหมือนกันก็ก็เลยชี้เขาอันนี้เขาถามอันนี้เท่าไหร่ครับสองร้อยบาทเออเอาที่สองร้อยบาทเองเนี่ยเอาเอาแต่เขาถามว่าสักเก้ายอดมาก่อนหรือยังต้องสักเก้ายอดก่อนถึงเขาสักอย่างอื่นได้พี่ก็เอ้าเฮียไม่อยากสักเก้ายอดว่ะโกหกเขาเว้ยสักแล้วครับ <laughs> แค่อยากได้รูปนี้เฉยไม่ได้ต้องการของอะไรเว้ยแล้วพี่ก็นั่งรอคิวไป
เออ
ไอ้คนแรกก็ไปแม่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงเอง
อือฮึ
พอเสร็จปุ๊บไอ้ไอ้ครูที่นี่มาเอามีดฟันปักปักแม่งลงไปนอนเอาเอาชิบหายแล้วกูต้องโดนฟันแน่เลย
ฟันหลังอะ
แล้วกูไม่ได้สักเก้ายอดมาก่อนกูจะไอ้เหี้ยของกูจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยต้องทำให้ครบเซตป่าวะถึงจะแบบร่างกายเป็นเป็นแต่ human อย่างเงี้ยโอเคถึงคิวเราเอาอีกพูดพูดไม่ทันแล้วถ้าเกิดบอกว่าอาจารย์ครับผมโกหกครับ
เออ
โอ้โดนอีกคนในกุฏิเต็มเลยเป็นวัยรุ่นเต็มเลยแต่โดนกระทืบแน่เลยก็เลยไปตามน้ำไปถึงคิวพี่ไปเขาก็เอาราหูอมจันทร์มาทำอะไรไม่รู้อะสกรีนนั่นแหละแล้วปึ๊บแล้วก็ลอกออกแล้วทิ่มไปปักปักเขาปักมุมมิงไปพี่ก็ไหว้ไปอย่างงี้ต้องไหว้อย่างงี้ตลอดเลยนะ
เออ อ่าอ่า เออ
ไอ้ใจเราอะไม่คิดถึงไอ้คนเมื่อกี้ที่แม่งโดนลองของอะ
อ่าฮะ
ว่าเอ้ยมันทำไมมันถึงไม่เข้าวะนึกออกไหม พี่ก็หางตาพี่มองไปไปมองมีดเขาไปมองมีดมีดมันทื่อนึกออกคนคนไม่เชื่อนึกออกไหมไม่ไม่สายมูเตลูเลยกันอะก็เลยอ่ะสักไปเรื่อยๆของมันเป็นยังไงวะมันยังไงวะเขาว่าบอกว่าอ่ะใกล้เสร็จแล้วนะอยู่ดีมือพี่มันรู้สึกไปเองเว้ย
อืม อ่าฮะ
มันวาบมาที่มือก่อนที่นิ้วก่อนวูแม่งหดขนลุกกูว่าเฮ้ยเป็นเหี้ยแล้วเอาแล้วกูจะเป็นอะไรวะเนี่ยของกูจะขึ้นบอกว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่ะแล้วทีนี้พี่กำลังหาอย่างอื่นที่ทำให้พี่คิดอย่างอื่นอยู่อะ
เออ
พื้นตำหนักนั้นแม่งเป็นโดเรมอนด้วย เป็นพื้นขัดมันที่เป็นเป็นลายโดเรมอนพี่ก็หันไปมองด้วยมองโดเรมอนมองโนบิตะเนี่ยให้จิตใจแม่งคิดถึงอื่นอะถ้าเกิดถ้าเกิดกูมาแบบกูมาอย่างนี้มากูโดนฟันแน่เขาเสร็จปุ๊บเขาตีตีตียิงตีแม่งยิงยิงยิงขึ้นอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันเหมือนเหตุการณ์กูลุมเล้าอะลุมเล้าเราอะเอ้ยเหี้ยจะขึ้นที่ได้เลยพี่ก็ตัดสินใจพูดไปอาจารย์ครับผมไม่ลองนะครับอาจารย์เขากำลังหยิบมาเลยพอหันแล้วอาจารย์เขากำลังหยิบเลยอาจารย์ครับผมไม่ลองนะครับเอาแล้วโอเคโอ้ยเหี้ยโล่งเลย
เออ อืม
แม่งขอได้นี่หว่าจะลองก็ได้ไม่ลองก็ได้นี่หว่าเฮียก็แบบโอ้โล่งทีนี้ก็สักเสร็จจ่ายตังค์ไปสองร้อยถ่ายรูปให้เพื่อนดูอะไรก็โชว์เอาเอาเอาไปโชว์เพื่อนเตะบอลที่โรงเรียนครับถอดเสื้อแล้วก็โชว์ลายแม่งมีลายมันขึ้นอยู่ประมาณสามสี่วันก็หายไม่เคยแบบว่า
อืม นี่
เลย
มัน
มีแค่ตอนสักกันแหละที่ทำให้แบบว่าจิตเราแม่งไปเองอ่ะแม่งแบบแม่งหลุดไปเอง
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละเราก็ไม่อยากไปนี่เขา
อ่า แรงศรัทธานู่นนี่นั่นนะเนาะ
อืมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่พี่ลบหลู่ชิบหายเลยบอกตรงขอโทษนะครับใครที่มีความเชื่อนี้ผมโทษตรงนี้นะครับอ่ะต่อไปโอ้โห
ใช่ รอยสักที่สองค่ะ
พอพี่สักอันนี้อันแรกใช่ไหมสักที่สองหลังสักในร่มผ้าก่อนพยายามสักในร่มผ้าเป็นหลังครับตรงนี้
ทุกคนน่าจะเคยเห็นหมดแล้วแหละ
เห็นนะพอโตขึ้นหน่อยพี่เริ่มชอบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการมนุษย์พี่ก็เริ่มว่าเอ้ยเออคนแม่งเริ่มมาจากลิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเริ่มไปศึกษานะครับผมก็เลย
อืม
ชอบอะไรพวกนี้เพราะว่าเราก็ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
รูปสุดท้ายคือรูปคือรูปคอมพิวเตอร์นะจากลิงขึ้นมาเป็นคนคนลงลงไปแล้วก็ไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าลองเข็มกับเพื่อน
อืม
เพื่อนอยากจะเป็นช่างสักอุตลุดเฮียไม่รู้ไปสั่งมาสั่งเครื่องสักมาเฮ้ยอามลองหลังมึงหน่อยดิอ่างั้นก็งั้นก็ห้าวด้วยนั่งดื่มมันอยู่กำลังกึ่มๆเลยว่าเอามาเด้
ไอ้
ก็ถอดสักเลย
เรียบร้อย
ใช่
ตอนนี้อยากแก้ไหม
อยากแก้มาก จริงๆเราอยากสักตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ลายลายเนี้ยลายโอฮาน่าเนี่ย
อ่าโอฮาน่า
อยากสักเต็มหลังเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าติดไอ้เนี่ยแหละนะครับผมอ่ะคนลายลายสองคนก่อน
อืม ลายที่สองหนูก็มาแบบน่ารักน่ารักเลยใส่เกาหลี จะเป็นลายนี้ค่ะ
อืม พระจันทร์
ใช่เป็นพระจันทร์แล้วก็อันนี้มันจะเป็นกลุ่มดาวคือราศีเกิดเป็นราศีพิจิกมาใหม่ประมาณนี้
เออเออ
ชอบมากมันน่ารักมากเลยดูเขาราศีเพราะว่าจริงๆเฟิร์นก็ชอบอะไรที่มันเป็นแบบกาแล็กซี่เหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบพระจันทร์
เออ ตอนนั้นกันนั่นกี่บาทสักกันมากี่บาท
อันนี้สองพัน
อืมรอยสักกับแพงนะจะบอกให้แล้วอย่าไปต่อเขานะจะบอกทุกคนก่อนเลยนะเป็นเกร็ดความรู้อยากจะสักอะไรอย่างเงี้ยพอไปเจอร้านหูแพงว่ะอันเนี้ยมันคือค่าฝีมือเขานะครับถูกๆก็มีคุณสามร้อยบาทไปหาสักเลยแล้วคุณก็จะได้มาเป็นแบงค์วงแคสเป็นขวดยากันยุงอย่างนั้นนะเออมันตามราคาช่างฝีมือนะครับผมอย่าไปต่อเขาเลยตามฝีมือราคาตามฝีมือนะครับ
ใช่ อืม งานเขา ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปลายที่สามทีนี้มาเริ่มจักรวาลดวงดาว
อ่า
เริ่มชอบดวงดาวนี่ครับลายที่สามเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในวงโคจรของกาแล็กซี่เรานี่แหละเอ
<laughs> จำได้บ้างไหมเนี่ยมีดาวอะไรบ้าง
อ ได้
อ่ะไหน
พระอาทิตย์พระอาทิตย์คือกำมือนี้ดาวพุธดาวศุกร์โลก
อ่า
ดาวอังคาร
อ่ะฮะพฤหัส
ดาวพฤหัสดาวเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโตแต่จริงพลูโตนี่มันมันโดนตัดออกจากจากวงโคจรไปแล้วนะครับก็เริ่มมาชอบอะไรพวกนี้เริ่มชอบเกี่ยวกับกาแล็กซี่ชอบดวงดาวอ่ะของคนลายสาม
เสาร์ ใช่ ลายที่สามเป็นอันนี้ค่ะ เป็นภาษาโรมันค่ะ เป็นวันวันเดือนปีเกิดค่ะ
เออพี่เคยจะเกือบสักเหมือนกันนะสักตรงนี้เหมือนกันเลยภาษาโรมันใช่พี่ชอบเหมือนกัน
เหรอ ใช่อันนี้มันเป็นแบบ เอ เอ็กซ์ ทั้งหมดจริงๆมันต้องเป็นอะไรนะ มันจะมีแบบพวกตัว M ตัว C ตัว I อะไรไม่รู้
อืมอืม
แต่เฟิร์นแบบอยากให้มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยก็เลยเอาแม่งอย่างเงี้ย
แล้วมันถูกต้องหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าสามภาษาถูกต้องหรือเปล่า
ก็หาแบบหาจากใน Google เหมือนกันค่ะอ๋อสามเก้าคือเลขนี้เหรอก็เลยเอาอันนี้แม่งเลย
อืม
อันนี้คือลายที่สามร้านเดียวกันกับอีลายที่สอง
ต่อไปลายที่สี่ลายนี้เริ่มออกข้างนอกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
พอออกข้างนอกปุ๊บต่อเลยครับข้างนอกต่อเลยสักหน้าตัวเองพร้อมกับเข็มทิศจักรวาลเนี่ยอันนี้สักพร้อมกันเนี่ยหนึ่งสองสามสามอันนี้เลย
อืม อือฮึ
สามสามรอยนี้นะครับหน้าตัวเองชื่อแล้วก็ เข็มทิศจักรวาล
อ่าฮะ
ไอ้หน้าอันเนี้ยให้เพื่อนคนหนึ่งสักชื่อไอ้แว่นเดี๋ยวขึ้นรูปแม่งด้วยผมจะด่าแม่งด้วยแม่งซื้อเครื่องเหมือนกันพี่เนี่ยเป็นคนชอบลองเครื่องกับเพื่อน
เออ
ฟรีไงมึงอยากสักไหมกูลองให้อะไรเนี่ยฟรีหน้าตัวเองมีคนสองคนที่สักแบบนี้สักเอาหน้าตัวเองขึ้นมาตรงที่แขนเนี่ยคนหนึ่งคือไอดอลพี่ก็คือสตีฟโอ
อืม อืม
สตีฟโอแจ็คแอสเขาสักที่สักหน้าตัวเองตรงนี้เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็คนไทยก็มีพี่แจ๊ส
สปุกนิกใช่ไหม
ใช่พี่แจ๊สชวนชื่นนี่แหละเขาสักหน้าเขาตรงนี้เหมือนกันครับแล้ว
และอันนี้พี่แบบว่าออกแบบเองไหม
เมื่อก่อนใน iPhone จะมีเลื่อนผมเลื่อนตาเลื่อนหนวดเลื่อนปากเลื่อนไปเลื่อนมาเฮ้ยแม่ง
อ่าฮะ อ๋อมาจากในแอปเหรอ
คล้ายๆใช่แล้วส่วนนี้ก็เป็นเป็นฟอนต์โรมันก็เป็นชื่อตัวเองนะครับผมมนัสวีอันนี้ก็เป็นเข็มทิศจักรวาล
มนัสวี แอบดูเหมือนยันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ต่อไป
สี่เป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เอามาจาก ไอ จี เหมือนกันจริงไพ่โจ๊กเกอร์จริงๆงานเนี้ยมันเป็นงานแบบว่างานเกาหลีงานญี่ปุ่นหมดเลยนะ
มันคือรูปอะไรมึง
แต่ว่าบังเอิญไอ้ช่างที่เฟิร์นสักเนี่ยเขาสักเป็นงานแบบเนี้ยมันก็เลยได้เส้นคมๆแบบนี้มา จริงๆอะเฟิร์นชอบเป็นงานแบบเส้นเล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนหนูเลือกช่างผิดเองมากกว่า
อ๋อเส้นผอมๆอ๋อเขาเขาถนัดเส้นใหญ่อย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยได้เป็นลายนี้มาค่ะ ไม่ได้มีความหมายอะไรแค่รู้สึกชอบอันนี้แล้วก็เอามาเฉย
คนที่ไปสักมาแล้วก็ไม่รู้ความหมายของของที่เราสักมานะแค่เขาเรียกว่าอาการคันเข็ม แค่อยากสักกับรูปอะไรก็ได้สักมาเหอะแม่งแม่งคันเข็มที่ที่เคยเป็นเหมือนกันต่อไปห้านะครับผมห้าพี่ก็รีเลยครับบ้านเป็นบ้านแล้วมี
ใช่
ยู เอฟ โอ เออถ้าเกิดสังเกตเห็นข้างในบ้านก็จะมีคนยืนอยู่พี่ก็จินตนาการว่าเป็นพี่ ช่างสักบอกว่าโอ้โหไอ้ตรงนี้สักยากมากครับคุณอาร์มครับ มันต้องเหลือเว้นตรงนี้ที่นิดเดียวเป็นเป็นรูปคนนะต้องดูออกว่าเป็นคนด้วย
แล้วพี่ไปเอาเลฟบ้านแบบนี้มาจากไหนคะ
Pinterest
เออเหมือนกันหลายๆลายคนก็มาจาก Pinterest เหมือนกัน
Pinterest ครับ Pinterest มันมีแค่บ้านอย่างงี้แล้วก็ไปเติมไอ้นี่เอา ยู เอฟ โอ เอาอันนี้เลยแล้วกันพี่ต่อต่อนี่กันอันนี้น่าจะพอๆกันประมาณอันนี้เสร็จปุ๊บอีกประมาณไม่ไม่กี่วันก็ก็อันนี้เลยเป็นนักบินอวกาศเลยอันนี้ก็
<laughs> ได้
Pinterest เหมือนกันเป๊ะ search ดูครับลอง search ดู Pinterest เขียนว่านักบินอวกาศมึงเจอรูปนี้แน่นอนอ่ะต่อไปคน
อ่าแล้วก็ของหนูใช่ไหมลายที่ห้าก็จะเป็นข้างหลังเนี่ย
อันนี้ไงพระอาทิตย์
ใช่พระอาทิตย์กับพระจันทร์สองข้างจริงๆเหมือนกันเลยค่ะอันนี้จริงๆก็ต้องเป็นงานแบบว่ามินิมอลเส้นเล็กๆเหมือนกันแล้วก็ได้มาเพราะว่าเจ้าเดียวกันแล้วก็สักวันเดียวกันด้วย <laughs> ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือชอบเออชอบพระจันทร์ชอบพระอาทิตย์ประมาณนั้นต่อเลยไหม
กับดวงอาทิตย์ <laughs> อันนี้เลยอันนี้อยากรู้อันนี้มากเลย
อันนี้ก็เหมือนกันชอบเฉยๆ
แค่อยากให้มันมีอะไรพันแขนนิดนึง
ใช่ใช่ไม่รู้ไปเจออะไรมาแล้วมันแบบรู้สึกว่าชอบอยากมีลายสักแบบว่าที่พันแขนเหมือนจะไปเจอพวกไอดอลที่จีนหรือเกาหลีสักคนนึงเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงแล้วเขาสักแล้วมันสวยใช่แล้วก็จริงๆเหมือนกันเลยคือต้องเป็นเส้นเล็กๆต้องเป็นเส้นเล็กๆมินิมอลแล้วก็ได้
เออ อ๋อเขาชอบพันพันอย่างเงี้ย แล้วไม่เปลี่ยนช่างเหรอฮะมันไม่ใช่ว่าใช่ความผิดช่างและความความผิดคุณละ รู้ก็รู้ว่าไม่เปลี่ยนช่าง
คือ สักกับพี่คนรู้จักไง
อ๋อ
แล้วมันก็ถูกด้วยคนละเจ้ากับอันนี้อันนี้คือแบบถูกถูกมากๆก็เลยแบบเออสักทีเดียวปุ้งเรียบร้อยนะคะ
เออ อ่าของพี่มั่งต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน
โอฮาน่า
มองเออมองใกล้ๆอาจจะมองไม่ค่อยออกอันนี้มันคือลายเสื้อของ ohana ลายหนึ่งที่พี่ออกแบบเองอันนี้ออกแบบของ ohana X อีสานเขียวพี่ออกแบบเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะดูใกล้ๆอ่ะดูไม่ออกว่ามันคือรูปอะไรวะถ้าเกิดมองไปไกลจะเห็นว่าเป็น ohana เนี่ยเนี่ยเออ
อืม
เออถ้ามองใกล้ๆมันมองไม่ออกเพราะว่าพี่ได้ reference มาจากไอ้นี่เว้ยงานวิทยาศาสตร์งานหนึ่งแล้วแม่งเขียนว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบพี่ก็นั่งดูตั้งนานมันดูไม่ออกมันเป็นมันเป็นฟอนต์อย่างเงี้ยแหละแบบมันดูยังไงวะ
อืม อืม
แล้วแล้วคนที่อยู่ที่บูธเขาบอกว่าน้องลองเดินเดินไปไกลๆเด็พี่ก็โอ้พี่โคตรว้าวเลยพี่แบบว่าโอเคโคตร Amazing แล้วมันอ่านออกว่าเป็นวิทยาศาสตร์มีคำตอบแม่งแบบอุ้ยเยอะชอบมากเลยจำได้ก็เลยมาออกแบบเป็นลายเสื้อดูมีกิมมิคในการดูในการในการมองอะไรเงี้ยลายนี้น่าเป็นแฟนไอ้อู๊ดเออลายนี้แฟนไอ้อู๊ดไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งสักให้แล้วก็ต่อด้วยอาร์ม
อ่า อืม พี่แป้งใช่ไหม
ohana เลยอันนี้คืออยากอยากให้มีชื่อตัวเอง
เออ
เพราะรู้สึกว่าตัวเอง
อันนี้สวย
เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
นี
เหมือนเห่มือนเริ่มแบบว่าเอ้ยกูเริ่มดังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยว่าเออสักชื่อตัวเองไปอันนี้งานของเพื่อนนั่นแหละก็คือไอเบียร์ของเจ็ดของหกของเจ็ดนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละไอเบียร์หลายๆลายก็สักสักกับเบียร์คุณก็สักกับเบียร์เหมือนกัน่
อ่าพี่เบียร์ ใช ใช่
ลายไหน
ลายนี้ค่ะอวกาศ
เออ
นักบินนักบินอวกาศเป็นน่ารักแบบตะปุกตะปิกสักกับพี่เบียร์นะคะ
อืมอันนี้สักวันเดียวกับพี่ที่พี่สักอันนี้ป่ะ
สวยมาก ใช่สักวันเดียวกับโอฮาน่า
เอออันนี้อันนี้ อันนี้คือโลโก้หน้า เอ็ม ซี นะครับผมโลโก้หน้า เอ็ม ซี ต้องบอกกันเลยว่าขอห่วงนิดนึงถ้าเกิด
ใช่ใช่
โลโก้ของ ohana คลิปเลยนะครับที่เห็นเป็นโลโก้หน้าคลิปอ่ะคุณอยากสักคุณสักได้เลยแต่โอน่า
อ่า
เอ็ม ซี ขอห่วงไว้หนึ่งเพราะว่ามันเป็นกลุ่มฮาร์เลย์ของพี่เดมีนเขานะครับเดมีนเป็นประธานเขาสร้างมาเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวกันจริงๆที่ต้องรู้จักกันจริงๆ
อืม อืม อ่าฮะ
ที่ไม่ใช่ว่าใครจะเอาโลโก้นี้ไปใช้ก็ได้นะครับผม
ใช่มีลิขสิทธิ์
ใช่มีลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนกันจริงเพราะว่ามันมีในเรื่องของธุรกิจอะไรด้วยถ้าเกิดคุณสักไปแล้วเราก็ไปทำเรื่องเสียหายแล้วเขารู้ว่าเขาคิดว่าอยู่กลุ่มนี้ก็จะเรื่องจะบานปลายไป
อืม อืม อ่าใช่
นะครับยังไงก็ขอด้วยนะครับผมโอเคอันนี้อันนี้ก็ในคลิปไปแหละนะรูปอาสุจินะครับวิ่งเข้ารังไข่
ของพี่ดิวใช่ไหม
ไอ้ดิวไอ้ดิวว่าเออเออแต่ก่อนหน้านี้นะจะมีอันนี้ก่อนนี่ ยังอยู่พี่อยู่คนเดียวด้วยคนอื่นไม่มีแล้วคนอื่นหายหมดแล้ว
ปากพี่ด้วย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออสักปากด้วย
เอออันนี้ปากกับคลิปไว้นะพี่ก็อยู่คนเดียวคนอื่นก็หายไปแล้วพี่ไม่รู้ไปหาอะไรเปิดคนแรกพอคนแรกปุ๊บไอ้คนสักมันก็ไม่รู้ต้องไม่รู้น้ำหนักมันก็กด
อืม อ่า
ไอ้แป้งเนี่ยอันเนี้ยไอ้แป้งกดโคตรแรง
มือมือกูมือกู
ไอ้เหี้ย
ไหวแล้วไหวแล้ว
โอ้เจ็บไอ้สัตว์พอสักปุ๊บพี่บอกไอ้แป้งไม่ไหวกดเบางั้นก็เออพอคนอื่นมันกดเบาไปมาไม่ไม่กี่เดือนหายของพี่เนี่ยอยู่เต็ม steam เลยเนี่ยไอ้ห่าแม่งคนอื่นแม่งจางหายหมดแล้วอ่ะคุณมีไหนอีก
ก็มีอันนี้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
ลูกผู้หญิง
ใช่ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ชอบแล้วก็เนี่ยเจ้าเดียวกันหมดเลยตรงเนี้ย
เออ อันนี้หน้าอกอ่ะเออ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ทีเดียวพร้อมกันหมดเลยค่ะ
เอาเหรอสักเป็นจุดๆอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่หน้าอกด้วยอันนี้ก็ไม่มีอะไรชอบแล้วจริงๆก็นั่นแหละอยากได้ให้มันเล็กกว่านี้แต่ก็ได้มันเส้นใหญ่มาเอ้ยแล้วก็มีอีกที่นึงมันสีข้างตรงนี้เปิดได้เปล่า
เออ อืม ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
เออนี่คืออะไรรอยเสื้อใน
ไม่ใช่ อันนี้ก็มีความหมายนิดนึง อันนี้ก็ไปเจอในยุค Google ความหมายมันบอกว่า ถ้าหากว่าไม่มีความมืดเราก็จะไม่มีวันได้เห็นดวงดาวเพราะรู้สึกว่าความหมายมันเป็น
อ่า
feel แบบเหรียญสองด้านอะ
เออเออเออ
อะไรประมาณนั้นก็เลยชอบค่ะ แล้วก็เลยเอามาสักประมาณนี้มีแค่นี้ทั้งตัว
โอเค แล้วพี่ใหม่วะนึกก่อนหมดแล้วเหมือนกันนะเออแต่ก็บอกจะบอกว่าอนาคตเอออนาคตพี่ก็จะทำให้มันเต็มแขนไปเลยพยายามจะหารูปมาใส่เรื่อยๆเกี่ยวกับอวกาศนะครับผมแล้วก็จะใส่ที่มือด้วยแต่ว่าแขนนี้ก็จะทำให้เต็มเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสีหมดเลยแขนนี้เป็นขาวดำแขนนี้เป็นสีหมดเลยจะไม่มีสีดำเลย
อ่า เป็นแบบงานโอ s คูลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นสีหมดเลยใช่เกี่ยวกับอวกาศนั่นแหละอ่ะประมาณนี้นะ
ใช
หมดทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับผมเออน้องๆหนูถ้าเกิดอยากจะสักนะบอกพ่อแม่ไปเลยเราจะได้รู้ไปเลยว่าได้หรือไม่ได้เออถ้าเกิดไม่ได้เราก็ได้รอก่อนหาเงินเองได้เราอาจจะสักได้โดยไม่ต้อง
่ อืม ใช่
พะวงใคร
อ่ะอยากให้อายุประมาณสักสิบเก้ายี่สิบอย่างเงี้ยค่อยสักดีกว่านะ
ใช่ครับ
สำหรับผู้หญิงนะสำหรับคนนะคนรู้สึกว่าประมาณนั้นน่าจะดีกว่า
อืม อืมเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ด้วยเราหาเงินใช้เองได้นะก็สักไปเถอะนะครับผมเพราะว่าคนเราไม่ได้วัดกันที่รอยสักนะครับ
เออ ใช่ ถูกค่ะ
บางคนตัวเกลี้ยงๆก็สารเลวก็มีเยอะแยะไป
ถูก
บางคนสักลายเต็มตัวแต่หน้าตาน่ารักก็มีเยอะแยะไป
ใช่อย่างเช่นเรา
เออ <laughs> อ่านะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณอยากสักคุณก็สักไปนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสมากแค่
ใช
ดูชีวิตตัว่เองแล้วก็ดูกรอบของตัวเองให้ดีนะครับผมไม่ต้องเลยเถิดนะครับผมนะ
ใช่ ใช่ต้องเลือกลายดีๆเลือกช่างดีๆอะไรด้วยเพราะว่ามันอยู่กับเราไปจนตายเลยเหมือนกันนะรอยสัก
อืม ใช่ อืมโอเคนะครับผมขอบคุณมากที่ดูกันจบคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาบ่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้โอน่าเปิดเทอมแล้วก็พี่อาจจะยุ่งนิดนึงเพราะว่าต้องคิดไอเดียลูกค้าต้องเคลียร์ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับผมขอบคุณมากดูจบคลิปครับสำหรับวันนี้
อืม อ่า
เอ โอ ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่โชว์รอยสักหน่อยนานๆก็ได้โชว์ทีหนึ่ง